ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบน ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบน ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบน ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมของคุณเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบน ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบน ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายแบ่ง ทีมของคุณเป็นฝ่ายแบ่ง ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก ถึงตาคุณเลือกแล้ว ทีมตรงข้ามเป็นฝ่ายเลือก
Catch me if you dare!
ดาบของข้าร่ำให้แก่ชีวิตที่สูญสลาย การเผชิญหน้ากันด้วยความเป็นความตายนั้น เป็นเรื่องที่น่าเสียดายจริงๆ
เหลืออีก10วินาที ยินดีต้อนรับสู่ ROV เตรียมตัวให้พร้อม ศัตรูจะปรากฏตัวในอีก5วินาที สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก ย่า จันทร์สาดส่อง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ฮ่า เฮ้ย ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา จงโหยหวน ย่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลงของมังกร
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
จันทร์สาดส่อง สูญสลาย
First blood.
skill ultimate ยังไม่พร้อม ระวังพุ่มไม้ด้วย
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย
Dragon and Slayer
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
have appeared.
ย่า ดาบดันคลื่น ดันคลื่น
Dragon has been defeated.
จะฟันคลื่น
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. An ally has been defeated.
ย่า เออ มาอยู่ข้าสิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า
Slayer has been defeated.
จะถูกคลื่นกลืนกิน ย่า ย่า เยี่ยม เฮ้ย คลื่นพัดพา ฮะ เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลงของมังกร ย่า คลื่นพัดพา
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
มาอยู่ข้าสิ เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
An ally has been defeated.
<laughs>
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Enemy double kill!
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
Your tower has been
คลื่นทะเล
ศัตรูกำลังแอบโจมตี
destroyed.
เมฆหมอกและสายลม
ป้อมอยู่
กำลังเรียกหา
Your tower has been destroyed.
ข้า ย่า เยี่ยม ย่า
ฝากดูแลป้อมด้วย
ฮะ ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
Here comes the wind.
ดังคลื่นกระทบหินผา
Enemy ultimate. Enemy double kill.
จงโหยหวน
Dragon has been defeated.
ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืนกิน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated. Your tower has been destroyed. An enemy has been defeated. Enemy bloodbath. Enemy double kill.
มาหยุดข้าสิ ย่า เฮ้ย
ระวังพุ่มไม้ด้วย
Slayer has been defeated.
เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลงของมังกร อยู่นิ่งๆย่า ฮะ
บัฟแดงเรายังไม่เกิด
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา เฮ้ย ย่า ย่าคลื่นพัดพา
Your tower has been destroyed.
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย
Dragon and Slayer have evolved.
คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
Super creep ถูกส่งออกไปแล้ว
ย่า จันสาดส่อง ย่า
Dark Slayer has been defeated.
ดาบ
Holy Dragon has been defeated.
จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
Here comes the wind!
ฮ่า ข้าคือดาบและโล่
ศัตรูเรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
ของเกาะแห่งหมอก ฮ่า
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เยี่ยม สูญสลาย
Shut down. You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated.
อยู่นิ่งๆ
Your team has destroyed a tower.
ย่า เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลงของมังกร ย่า
Your team has destroyed a tower.
ย่า มาหยุดข้าสิ ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา อยู่นิ่งๆ
Your team has destroyed a tower.
คลื่นพัดพา จันทร์สาดส่อง
ระวังพุ่มไม้ด้วย
จงโหยหวน เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย
Ultimate. An enemy has been defeated. Double kill. Triple kill.
skill ultimate ยังไม่พร้อม
ย่า
skill ultimate ยังไม่พร้อม
Here's some fresh air.
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
Your team has destroyed a tower.
อยู่นิ่ง
Your team has destroyed a tower.
ๆย่า ผู้ที่เสียน้ำตา
Dark Slayer has been defeated.
ดาบของข้า จะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า ย่า
buff ฟ้าศัตรูยังไม่เกิด
เฮ้ย <laughs> คลื่นพัดพา
Your tower has been destroyed.
เรียก Dark Slayer ออกมาแล้ว
จันทร์สาดส่อง มาหยุดข้าสิ ย่า
An enemy has been defeated.
ดาบตัดคลื่น
An enemy has been defeated.
ข้าคือดาบและโล่
รวมตัว
ของเกาะ ย่า
ระวังพุ่มไม้ด้วย
เฮ้ย
Holy Dragon has been defeated.
ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า
Your team has destroyed a tower.
ดังคลื่นกระทบหินผา ดาบตัดคลื่น
Onslaught.
ป้อมในของเราถูกโจมตี
เสียงลมพัดและดอกไม้ร่วงโรย คือเพลงสรรเสริญเกาะแห่งหมอก
Here's some
ป้อมใน ของเราถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
ดังสายน้ำในฤดูใบไม้ผลิ
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ที่แสงจันทร์สาดส่องเข้ามา
Hold on to your hat.
ระวังพุ่มไม้ด้วย
ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก
Infinite Slayer has appeared. Prepare for the final battle.
Magic fan!
เสียงคลื่นทะเลเป็นดังบทเพลงของมังกร ย่า
R E E O E R E E O E R E E O E R E E O E.
เสียงลมพัด
บ้านของเรากำลังถูกโจมตี
Bloodbath.
ของ
Double kill.
ไทยวิญญาณที่หลงทางของเจ้า คลื่นพัดพา ย่า อยู่นิ่งๆย่า
Infinite Slayer has been defeated.
ดาบของข้าจะฟันทะลุวิญญาณของเจ้า ฮ่า
โจมตี ฟลอเรนติโน
เฮ้ย ผู้ที่เสียท่าให้กับดาบของข้า จะถูกคลื่นกลืนกิน ย่า ย่า ข้าคือดาบและโล่ของเกาะแห่งหมอก เฮ้ย
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
มาหยุดข้าสูญสลาย
Bloodbath! Legendary!
เราเท่าธุลีเอ๋ยโปรดช่วยให้พวกเขารู้สึกอบอุ่นด้วยเถิด
Ultimate! Ultimate!
จงโหยหวน
skill ultimate ป้อมศัตรูตีบ้านศัตรูเลยโจมตีบ้าน ศัตรูเลยมายังเลนกลาง
Your team has destroyed a tower.
อยู่นิ่งๆ
Shut down! An enemy has been defeated. Aced. Victory!